ที่ขึ้นมาเนี่ยเอาเหตุผลที่มันขึ้นเนี่ยมันมีอยู่ ก็คือ FED ลดดอกเบี้ยนะทางทางที่ความจริงไม่ลดก็ได้ แล้วก็ คิดว่า FED จะลดดอกเบี้ยไปไกลจนถึงต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะณตอนนี้ จีนเนี่ยซื้อทองมาสามปี แต่เขายังซื้อต่อเนื่องเป็นเพราะอะไร เขามีการเอ่อมีความกังวลว่าจีนจะชะงักไปเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มีสงครามการค้ารุนแรงแล้วก็ จีนเนี่ยอาจจะส่งออกแบบเอ่อแต่จะชะงักเรื่องของยอดส่งออกนะการส่งออกกับทองมันเกี่ยวกันยังไงนะจีนส่งออกมาเนี่ยเขาได้เอ่อเขาจะได้เกินดุลการค้านะส่งผลให้ดุลบัญชีเดินสะพัดของเขาก็เกินดุล ใช่ไหมครับนะพอเกินดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยทุนสำรองเขาก็จะเขาจะสะสมทุนสำรองมากขึ้น พอสะสมทุนสำรองมากขึ้นเนี่ยเขาก็เอาไปเก็บไว้ในทองทุกวันนี้เพราะว่าเขาไม่ได้ซื้อ ยู เอส Treasury เนาะ นี้วงจรก็เป็นอย่างนี้ จีนส่งออกน้อยลงเกินดุลการค้าน้อยลงเกินดุลบัญชีเดินสะพัดน้อยลงสะสมทุนสำรองช้าลง เขาก็ไม่น่าจะมีเงินใหม่ไปซื้อทองนะถ้าไม่มีเงินใหม่จากทุนสำรองที่เพิ่มขึ้นไปซื้อทองเนี่ยนะเขาก็ต้องปรับพอร์ตทุนสำรองถูกไหมครับนะก็ต้องขายบางอย่างจากทุนสำรองเพื่อเอาเงินเนี่ยไปซื้อทองไอ้บางอย่างเท่าที่ว่าเนี่ยถ้าเกิดมันจะเอาเอาเงินเยอะๆเนี่ยมันก็ต้องเป็น ยู เอส Treasury นะหรือว่าพันธบัตรสหรัฐถูกไหมถ้าขายพันธบัตรสหรัฐเยอะๆเนี่ยแล้วจะไปดีลกับทรัมป์รู้เรื่องได้ยังไง เพราะฉะนั้นกระแสการซื้อทองที่ดำเนินมาสามปีก็น่าจะหยุดแต่มันไม่เกิดขึ้นเพราะว่าจีนยังส่งออกได้เยอะอยู่เลย เอ่อตราบใดที่มันยังไม่ดีลกันสุดท้ายเนี่ยเขาก็ยังไม่กลับไปซื้อ ยู เอส Treasury นะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดภาพที่ว่าจีนก็ซื้อทองเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นการที่ทองจะลงตอนนี้ยากกว่าเดิม ทองจะลงยากกว่าเดิมผมที่เป็นผมที่เป็นสายแบร์ทองเนี่ยนะแต่ว่าผมก็ไม่ซื้ออยู่ดีเพราะผมไม่ชอบปัจจัยแบบที่เป็นความเป็นมาเนียของมัน story การซื้อทองของจีนซึ่งผมคิดว่ามันไม่ได้ตรงไปตรงมาแล้วก็มีอะไรที่เรามองไม่เห็น
หลังจากที่วันที่เราคุยกันว่าพี่ณัฐะเกรงว่าทองจะลงเนี่ย ทองก็ยังไม่ลงสักทีนะคะ พี่ณัฐะยังยืนยันในมุมมองที่ bearish ทองคำหรือกลัวการปรับฐานอยู่หรือเปล่าคะตอนนี้
กับระดับที่ผมคิดว่ามันควรจะเป็นจุดที่ เอ่อให้ขายนะอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย เท่านั้นเอง ขึ้นมาจากตรงนั้นเนี่ย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดว่า สี่พันสองร้อย ใช่ไหม แล้วก็จุดยอดเก่าเนี่ยที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอภิมหาดอยไปแล้วนะ
ใช่
สามพันห้าร้อย เนี่ย เอ่อวัดจาก สามพันห้าร้อย มาถึง สี่พันสองร้อย เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอดี นะก็ถึงตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าแหกโค้งนะก็เป็นอะไรที่แทงลงแล้วมันขึ้นมันก็ผิดนะเนาะ ทีนี้ถามว่าทำยังไงนะก็ต้องเกริ่นก่อนว่าปีนี้ความจริงแล้วเออผมเป็นคนจัดพอร์ตนะ portfolio ที่ดูแลอยู่ให้คำแนะนำให้มุมมองอยู่เนี่ยเออมีอยู่สามพอร์ตก็คือว่าได้ ได้อันดับหนึ่งทั้งหมดเลยนะคือ เป็นปีที่ performance เนี่ยดีมากเป็นเพราะอะไรทั้งๆที่แหกทองขนาดนี้เป็นเพราะว่าปัจจัยที่ปัจจัยที่มันขับเคลื่อนราคาทองขึ้นมาถึงตรงนี้มันคือสภาพคล่องมันคือความคาดหวังว่า FED จะลดดอกเบี้ยนะมันคือดอลลาร์ที่อ่อนค่า นะผมใช้ สินทรัพย์บางอย่างที่รับผลประโยชน์เรื่องนี้ก็คือหุ้นจีน แล้วก็เรื่องของหุ้นบล็อกเชนนะก็คือหุ้นกลุ่มคริปโต Bitcoin อะไรพวกเนี้ย นะก็มีมุมมองที่ super bullish สำหรับสอง asset นี้ในช่วงประมาณสัก ครึ่งปีเกินครึ่งปีที่ผ่านมานะก็เลยทำให้พอร์ตเนี่ย ดีมากๆในเป็นปีที่ดีมากในชีวิตการทำงานผมเลยนะ ทีนี้ เอ่อนี่คือวิธีการเล่นก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเล่นทุกอย่างนะเอ่อ เป็นเพราะอะไรเพราะว่า เอ่อปัจจัยร่วมเนี่ยก็คืออย่างที่ว่าไปแล้ว สองสาม ข้อนะแต่ว่าปัจจัยที่ผมอยากได้จากจีนกับคริปโตเนี่ยมันผมอยากได้ นะแต่ว่าปัจจัยที่มันขับเคลื่อนราคาทองมีบางอย่างที่ผมไม่ชอบเลยไม่อยากได้มันเป็นปัจจัยมหาชนมันมีความเป็น mania นะตอนนี้คุณไปนั่งกินโต๊ะจีนไปงานแต่งงานไปที่ไหนที่ไหนเขาพูดเรื่องนี้ถูกไหม มันเข้าข่ายเรื่องเรื่องของ mania แบบชัดเจนความคลั่งนะของตลาดซึ่งยังไงผมถามตรงนี้ผมก็ไม่เอาอยู่ดีนะผมตอบในฐานะคนที่ไม่มีผมไม่มีเลยนะ zero เลยไม่มีเลยนะก็คือบอกว่าถึงตรงนี้ก็ไม่ซื้ออยู่ดีนะถ้าถ้าใครมีอยู่แล้วมาถามผมผมก็บอกให้ขายอยู่ดีให้ขายมาแค่สามพันสามเพราะฉะนั้นพอ สี่พันสอง แล้วผมก็คือก็ขายอยู่ดี แล้วผมก็เอาอย่างอื่นนะอย่างตอนนี้ก็เตรียมเอ่อพอร์ตมันมาทำมาได้ดีมากก็เตรียมพอร์ตสำหรับปีหน้าผมผมเตรียมไว้ผมจะเอาถือถือข้ามไปแน่ๆนะแล้วก็เริ่มสะสม position ใหม่ในหุ้นไทย แล้วก็หุ้นจีนก็ยืนพื้นอยู่แล้วแบบครึ่งพอร์ตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีสภาพคล่องแล้วก็มีไอ้ตัวที่คนร้องยี้อย่างน้ำมันอะไรพวกเนี้ยที่เตรียมไว้สร้างเซอร์ไพรส์นะนอกนั้นก็พยายามเคลียร์เคลียร์ออกไปแล้วเพิ่งจะขายหุ้นญี่ปุ่นออกไปหมดนะเพิ่งจะขายหุ้นบล็อกเชนออกไปหมดเกลี้ยงเลยตั้งแต่วันศุกร์ นะก็ก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นถามผมกี่ครั้งผมก็ไม่เอาอยู่ดีอ่ะก็ยอมรับว่าแหกโค้งนะ <laughs> คือแทงลงแล้วมันขึ้นนะแต่ว่าก็คือถามตรงนี้ก็ไม่เอาอยู่ดีแล้วก็คิดว่าที่ขึ้นมาเนี่ยเอาเหตุผลที่มันขึ้นเนี่ยมันมีอยู่ก็คือ FED ลดดอกเบี้ยนะทางทางที่ความจริงไม่ลดก็ได้แล้วก็ คิดว่า FED จะลดดอกเบี้ยไปไกลจนถึงต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะณตอนเนี้ย นะซึ่งผมก็คิดว่ามันเป็นมุมมองที่ผมสงสัยมากๆแล้วผมตั้งข้อสงสัยว่ามันอาจจะผิดนะถ้าเกิดวันหนึ่งแล้วมันผิดเนี่ยผมคิดว่าจะกระทบราคาทองอย่างรุนแรงประเด็นที่สองก็คือจีนเนี่ยซื้อทองมาสามปี แต่เขายังซื้อต่อเนื่องเป็นเพราะอะไร เขามีการเอ่อมีความกังวลว่าจีนจะชะงักไปเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มีสงครามการค้ารุนแรงแล้วก็ จีนเนี่ยอาจจะส่งออกแบบเอ่อแต่จะชะงักเรื่องของยอดส่งออกนะการส่งออกกับทองมันเกี่ยวกันยังไงนะจีนส่งออกมาเนี่ยเขาได้เอ่อเขาจะได้เกินดุลการค้านะส่งผลให้ดุลบัญชีเดินสะพัดของเขาก็เกินดุล ใช่ไหมครับนะพอเกินดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยทุนสำรองเขาก็จะเขาจะสะสมทุนสำรองมากขึ้น พอสะสมทุนสำรองมากขึ้นเนี่ยเขาก็เอาไปเก็บไว้ในทองทุกวันนี้เพราะว่าเขาไม่ได้ซื้อ ยู เอส Treasury เนาะ นี้วงจรก็เป็นอย่างนี้เอ่อถ้าเกิดว่าสมมุติว่าจีนส่งออกน้อยลงเนี่ยตอนนั้นที่ผม bearish ใช่ไหมจีนส่งออกน้อยลงเกินดุลการค้าน้อยลงเกินดุลบัญชีเดินสะพัดน้อยลงสะสมทุนสำรองช้าลง เขาก็ไม่น่าจะมีเงินใหม่ไปซื้อทองนะถ้าไม่มีเงินใหม่จากทุนสำรองที่เพิ่มขึ้นไปซื้อทองเนี่ยนะเขาก็ต้องปรับพอร์ตทุนสำรองถูกไหมครับนะก็ต้องขายบางอย่างจากทุนสำรองเพื่อเอาเงินเนี่ยไปซื้อทองไอ้บางอย่างเท่าที่ว่าเนี่ยถ้าเกิดมันจะเอาเอาเงินเยอะๆเนี่ยมันก็ต้องเป็น ยู เอส Treasury นะหรือว่าไอ้พันธบัตรสหรัฐถูกไหมถ้าขายพันธบัตรสหรัฐเยอะๆเนี่ยแล้วจะไปดีลกับทรัมป์รู้เรื่องได้ยังไง นะอันนี้คือ assumption นะผมคิดว่า ดีลการค้าถ้าเกิดจะดีลกันรู้เรื่องจีนต้องไม่ขายพันธบัตรสหรัฐอย่างมีนัยสำคัญถูกไหมฮะถือถือดีลกันรู้เรื่องเพราะฉะนั้นการปรับพอร์ตขายพันธบัตรสหรัฐเพื่อไปซื้อทองเนี่ยก็ไม่ควรทำ เขาก็จะต้องเอาเงินมาจากการที่ส่งออกมากขึ้นเกินดุลการค้าเกินดุลบัญชีเดินสะพัดสะสมทุนสำรองใหม่ๆ แล้วก็ไปซื้อทองนะแต่ถ้าการส่งออกหยุดชะงักเงินใหม่ก็ไม่มี ถูกไหมฮะหรือว่าส่งออกช้าลงส่งออกน้อยลง ด้วยเงื่อนไขใหม่ในด้านการค้าอะไรแบบนี้เงินใหม่ก็ไม่มีขาย ยู เอส Treasury ก็ไม่ขายเพราะฉะนั้นกระแสการซื้อทองที่ดำเนินมาสามปีก็น่าจะหยุดอันนี้คือ assumption แต่มันไม่เกิดขึ้นเพราะว่าจีนยังส่งออกได้เยอะอยู่เลย ทุนสำรองทุนทุนสำรองก็พอกพูนขึ้นเขาเอาทุนสำรองที่เพิ่มขึ้นไปซื้อทอง ในขณะที่ดีลการค้ากับสหรัฐอย่างตอนนี้ ก็ยังเป็นช่วงให้เป็นช่วงท้ายๆที่เขาจะดีลกันที่เขาจะไปเจอกันที่เกาหลีใช่ไหมในเอ่อสีกับทรัมป์เนี่ย เอ่อตราบใดที่มันยังไม่ดีลกันสุดท้ายเนี่ยเขาก็ยังไม่กลับไปซื้อ ยู เอส Treasury นะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดภาพที่ว่าจีนก็ซื้อทองเหมือนเดิม นะมุมมองเอ่อจีนยังซื้อทองต่อเนื่องนะครับไม่ไม่ไม่หยุดซื้ออย่างที่ผมคิดไว้ เอ่อแล้วก็เอ่อมุมมองดอกเบี้ยตลาดก็ยังไม่เปลี่ยนถึงแม้ว่าตอนนี้ government shutdown ข้อมูลที่จะเข้ามา flow ของข้อมูลเศรษฐกิจที่จะเข้ามาที่จะทำให้ FED ตัดสินใจได้แน่นอนมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็ก็ไม่ค่อยมี แต่เมื่อเจอโรมพาเวลพูดเนี่ย เขาก็ถูกพูดถูกตีความไปว่าเขาจะลดดอกเบี้ยแน่ในเดือนในในปลายเดือนนี้อีกสองสัปดาห์นะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเมื่อคืนมีข้อมูลใหม่นะปัจจัยใหม่ที่เข้ามาก็คือเขาเตรียมเลิก คิว ที การเตรียมเลิก คิว ที เนี่ยค่อนข้างสำคัญ เอ่อ คิว ที คือส่วนกลับเอ้ยคือคือคือ reverse ของ คิว อี ถูกไหมฮะเป็นส่วนสีตรงข้ามกับ คิว อี เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะเลิก
ค่ะ
คิว ที เนี่ยมันคล้ายๆกับการมันมีผลบางอย่างคล้ายๆกับการทำ คิว อี นั่นแหละ นะคือมันจะทำให้ไอ้ supply ของพันธบัตรที่เข้ามาในตลาดเนี่ยที่มัน flow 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 เข้ามาเนี่ยสามปีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เขาทำ คิว ที ใช่ไหม เอ่อลดขนาดงบดุลปล่อย supply เอ่อพันธบัตรออกมาดูดสภาพคล่องใช่ไหม ไอ้ไอ้สิ่งเหล่านี้มันกำลังจะหมดไปในไม่กี่เดือนข้างหน้าเขาบอก เพราะฉะนั้นตลาดก็ตีความทันทีผลกระทบมันคล้ายๆกับทำ คิว อี อ่ะ วันนี้ผมถึงกับถึงขนาดที่ว่าผมต้องเติมบางอย่างเข้าพอร์ตเพื่อที่จะ catch up ไอ้ไอ้ข้อมูลใหม่ตรงนี้ว่าเอ้ยมันจะมีกระแสเงินเข้ามาซื้อสินทรัพย์ต่างๆซื้อหุ้นไทย เพิ่มนะซื้อหุ้นจีน
อืม
All China เพิ่มอย่างเนี้ยแต่ผมก็ไม่ซื้อทองอยู่ดีอ่ะคือปัจจัยนี้สามารถดันราคาทองขึ้นได้นะเราก็เห็นว่าทองทำ all time high ต่อนะเนี่ยยังทำ new high หนึ่งสี่หนึ่งเก้าห้าสี่สี่พันสองแล้วสำหรับ
อืม
ไอ้ไอ้ไอ้ spot gold ถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่ทองจะลงตอนนี้ยากกว่าเดิม ทองจะลงยากกว่าเดิมผมที่เป็นผมที่เป็นสาย bear ทองเนี่ยนะแต่ว่าผมก็ไม่ซื้ออยู่ดีเพราะผมไม่ชอบปัจจัยแบบที่เป็นความเป็น mania ของมัน story การซื้อทองของจีนซึ่งผมคิดว่ามันไม่ได้ตรงไปตรงมาแล้วก็มีอะไรที่เรามองไม่เห็นนะครับผมผมไม่ชอบ story ที่คนพูดพูดกันอย่างเงี้ยหรือว่า de-dollarization แบบในสไตล์ที่ว่าบอกว่าเดี๋ยวดอลลาร์มันจะเสื่อมค่าไปเพราะนี่มันเยอะอะไรต่ออะไรผมไม่ชอบเลย story แบบเนี้ยผมไม่ buy in นะนะ แต่ว่าถ้าสภาพคล่องมันจะมาด้วยการลด คิว ที อย่างเงี้ยผมไม่เอาอย่างอื่นดีกว่าผมไม่เอาอย่างเมื่อคืนเนี้ยถ้าใครสังเกตดูอะรัสเซลสองพัน outperform ถูกไหมครับบวกสวน เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาของเอ่อการไปของ low quality rally คือคนเนี่ยอยากจะไปซื้ออะไรที่มันคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเช่นหุ้นขนาดเล็กรัสเซลสองพัน นะในเวลาที่มีเงินฟรีๆมันกำลังจะมา เลิก คิว ที มันคล้ายๆกับทำ คิว อี ถูกไหมเพราะฉะนั้นในใน assumption แบบนี้ผมก็คิดว่าอะไรล่ะที่มันแบบเป็นของที่ low quality คุณภาพไม่ดี ในในโลกนี้
ค่ะ
ก็หุ้นไทยไง <laughs> ถูกไหม แล้วก็ ถ้าดูหุ้นเล็กสหรัฐเนี่ยถ้าคนเล่นหุ้นเล็กสหรัฐถือว่าเป็น low quality rally อย่างหนึ่งผมก็มี assumption ส่วนตัวผมว่า รอบรอบการเล่นเนี่ยสำหรับนักลงทุนอเมริกันเนี่ยรอบการเล่นหุ้นเล็กกับรอบการเล่นหุ้นจีนโดยเฉพาะหุ้นจีนแบบ tech จีน tech จีน เอ ดี อาร์ ในอเมริกาอะไรเงี้ยมันเป็นรอบเดียวกัน จำง่ายๆนะว่าดอยป้ากับดอยจีนดอยเดียวกันดอยสองพันยี่สิบเอ็ดใช่ไหมดอยอาร์กับดอยจีนใช่ไหมเพราะฉะนั้น appetite ของคนเนี่ยที่อยากเล่นหุ้นเล็กอะไรเงี้ยมันก็ appetite เดียวกันความต้องการเดียวกันกับที่เออไปเล่นหุ้นจีนใช่ไหมแล้วผมก็หาอะไรที่มัน low quality แบบของที่มันดูกระเลียวกระล่านอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือหุ้นไทยไง นะหุ้นไทยซึ่งแบบ ผมผมวาง story ไว้เลยแล้วว่าสองพันยี่สิบหกเนี่ยน่าจะเป็นของไทย
ค่ะ
นะก็ก็ก็เติมไปแต่ยังไงก็ไม่เอาทองอ่ะเพราะผมไม่อยากได้ปัจจัยมหาชนความเป็น mania ความนิยมของมันผมเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบทำอะไรตามตามกันไงมันมันผมผมมันไม่ใช่จริตเนาะ
ค่ะ
อืมไม่เอาแล้วกัน
อืม แต่คือมันก็จะมีบางมุมที่เขาบอกว่า คือทองมาขนาดนี้ได้เนี่ย เอ่อ เราจะใช้ปัจจัยเดิมได้ยากแล้วนะคะ เพราะว่าคือมันมีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง คือตอนนี้โลกไม่มั่นใจดอลลาร์ ทองคำก็เลยอาจจะเป็น Reserve Asset ใหม่ เป็น New Currency รองจากดอลลาร์นะคะ Ray Dalio ยังบอกอย่างนั้นเลย พี่ณัฏฐะมอง สอง เรื่องนี้ยังไงบ้างที่มันดูเหมือนว่าเป็นตัว support ให้ทองขึ้นแรง มันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วจริงๆก็ได้
คือดอลลาร์ก็เป็นสหรัฐก็เป็นคนกำหนดเกมนะอย่าไปมั่นใจอะไรมากแต่ทีนี้เรื่องของทองอ่ะมันชัดเจนผมผมคิดว่าจีนอ่ะปั๊ม คือถ้าจีนไม่เอาเงินที่ได้จากการเกินดุลการค้าไม่หยุดหย่อนเนี่ยคือคือจีนเนี่ยผมผมคิดว่าแผนของผมคือเขาจะต้องปรับสมดุลเศรษฐกิจเขาจะต้องส่งออกน้อยลงเกินดุลการค้าน้อยลงใช่ไหมสะสมทุนสำรองน้อยลงอันนั้นคือแผนแล้วทำให้ทองมันไม่มีเงินใหม่เข้ามาซื้อถูกป่ะ แต่ว่าทำไมแต่ว่าจีนเนี่ยตราบใดที่เขายังส่งออกเยอะๆอย่างเงี้ยและสะสมทุนสำรองเยอะถ้าเขาไม่เอามาถมใส่ทองเนี้ยคือเขาไม่ซื้อ ยู เอส Treasury ถูกไหมนะตอนเนี้ยคือเขายังคุยไม่รู้เรื่องเขาไม่ซื้อเขาจะไปถมที่ไหน ถ้าเขาไม่เอาไปถมใส่ทองอย่างเงี้ยเงินหยวนมันจะแข็งปื้นเลยนะเขายังไม่พร้อมที่จะทำแบบนั้นเนี่ยขณะตอนนี้เขาเงินหยวนเขาปล่อยให้มันแข็งแข็งได้อย่างตอนนี้อย่างวันเนี้ย หยวน fixing ตอนเช้าอ่ะ พี บี โอ ซี เขากำหนดค่ากลางเงินหยวนเนี่ยต่ำกว่า เจ็ดจุดหนึ่ง ต่ำกว่าระดับจิตวิทยาทำให้ผมถึงขนาดที่ต้องผมซื้อหุ้นจีนเพิ่ม ผมต้องมานั่งซื้อหุ้นไทยเพราะว่าเงินจะเข้าภูมิภาคอะไรแบบเนี้ย นะคือคือเขายังไม่พร้อมที่จะปล่อยให้เงินหยวนมันแข็งแบบหก หกหยวนต่อดอลลาร์ห้าหยวนต่อดอลลาร์อะไรแบบนี้อย่างรวดเร็วไงเขาเลยเอาเงินเนี่ย ไปถมใส่ทองไอ้ทุนสำรองที่มันเกินเกินมาเนี่ยที่มันไปเดินเกินดุลการค้าอยู่เนี่ยตราบใดที่มันยังไม่ปรับสมดุลยังไม่มีการลงทุนในประเทศอย่างรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีการนำเข้าเยอะกว่าส่งออกเนี่ยเขายังสะสมทุนสำรองเยอะขึ้นแล้วไม่ซื้อ ยู เอส Treasury เขาเอาเงินไปที่ไหนเพื่อที่จะไปเอาไปทุ่มเงินทุ่มใส่มันแล้วทำให้เงินหยวนมันไม่แข็งแบบไปมากๆไปแบบหกหยวนห้าหยวนอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นไอ้ปรากฏการณ์เนี้ยมันเลยทำให้แบบ เออคือมันเป็นการทุ่มทุนสำรองใส่ทองเข้าไปเพื่อที่จะยังยั้งเงินหยวนไว้ไม่ให้มันระเบิด
ค่ะ
ถูกไหมเออแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีการแบบ มันมีมันมีดีลอะไรกันเรียบร้อยแล้วจีนพร้อมที่จะ ที่จะที่จะปรับสมดุลแบบจริงๆอะนะ คือต้องไม่ส่งออกแบบเยอะขนาดนี้แล้วก็ไปทุ่ม การลงทุนในประเทศการแบบ บริโภคในประเทศอะดุลการค้าดุลบัญชีเดินสะพัดมันจะต้องเกินดุลน้อยกว่านี้เขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทุ่ม เงินหยวนเข้าไปในทองเพื่อที่จะกดค่าเงินหยวนไว้ อย่างอันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจนะเพราะว่า จีนแบบตั้งค่ากลางเงินหยวนเนี่ยแข็งต่ำกว่าระดับจิตวิทยา เจ็ดจุดหนึ่ง นะก็ก็ทั้งที่ในเวลาที่แบบ มีข่าว คิว ที เงินดอลลาร์มันก็อ่อนอยู่แล้วคือจีนแบบไม่ยั้งเลยไม่ทำอะไรที่มันจะแบบเคาน์เตอร์กระแสตรงนี้เลยก็แบบเหมือนดันเงินหยวนส่งไปให้มันให้มันให้มันแข็งอย่างนั้นอ่ะ ไอตัว spot หยวน offshore เนี่ยมันไม่ลงไปถึงแบบต่ำกว่า เจ็ดจุดหนึ่ง หรอกตอนนี้ หนึ่งจุด เจ็ดจุดหนึ่งสองห้า เจ็ดจุดหนึ่งสองหก นะแต่มันเป็นเป็นเป็นการไกด์ให้หยวนมันแข็งแล้วอ่ะอย่างวันนี้เป็นวันแรกนะที่เห็นแบบ อะไรแบบทำนองเนี้ยในวันที่เอ่อ FED ส่งสัญญาณจะจะเลิก คิว ที เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจีนปล่อยเงินหยวนให้แข็งเร็วกว่านี้อ่ะลองดูถ้าเกิดว่าเวลาผ่านไปแล้วจีนปล่อยเงินหยวนให้แข็งเร็วกว่านี้ ผมก็เชื่อว่าเขาก็ไม่น่าจะจำเป็นที่จะต้องไปซื้อทองอะไรเยอะเพราะการซื้อทองเป็นการพยายามกดหยวนไว้ ถ้าเขาไม่กดหยวนแล้วเขาอาจจะแบบค่อยๆหยุดค่อยๆหยุดซื้อทองก็ได้ก็ดู Data ต่อไปก็ได้ เราดูปฏิกิริยาของทองที่มันตอบสนองต่อ ไอ้ ข่าวเลิก คิว ที วันเนี้ยวันนี้มันก็ยังขึ้นอยู่เนาะ อืมก็ยังไม่ค่อยเห็นอะไรชัดเจนถ้าอย่างเงี้ยคือ FED เลิก คิว ที เนี่ยทองเหมือนกับจะลงยากอันนี้ยังยอมรับนะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ